ภูเขาน้ำแข็งแห่งความเพียรชั้นที่ 3 เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 5 เท่า ความเสียหายสังกัดหัวหน่วย 2 เท่า ศัตรูในชั้นนี้จะเป็นยมทูตทั้งหมดนะครับ ตัวละครที่ผมใช้งานล่าสุดและใช้งานเป็นประจำคือคุจิกิเบียคุยะ เป็นหนึ่งในร่างครบรอบ 5 ปีนะครับ มาพร้อมกับอิจิโกะ 5 ปีนั่นแหละ หน้าที่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้งานในหอคอยนะครับผมเป็นตัวละครสาย SP นะครับ ดูที่ค่า SP จะมากกว่าค่า ATK ผมมีเขา 1/5 นะครับ ก็อัพค่า SP เต็ม 10 ไปเลย อุปกรณ์ที่สวมใส่นะครับ อุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับสาย SP ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มพลังกดดันวิญญาณหรือว่าเพิ่มความเสียหายโจมตีแรงนะครับ แนะนำถ้ามีนะครับ ก็เป็นถ้วยชายมทูตนะครับ แล้วก็ ตรารองหัวหน้าหน่วยนะครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีแรง 20% ออปชันด้านล่างนะครับ เลือกเป็นพลังกดดันวิญญาณนะครับผม และอีกชิ้นนะครับผมเลือกเป็นสติกเกอร์เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารยมทูต 20% นะครับ คูณตรงนี้เข้าไปก็เป็น 100% นะ ลิงก์ตัวละครนะครับ สำหรับตัวละครสาย SP หรือว่าสายตีแรงนะ เราเน้นลด cool time นะครับ เน้นลด cool time สังเกตนะครับว่าผมจะใส่ลิงก์กันตายมาด้วย 1 อันนะครับเผื่อไว้นะครับ ถ้าเกิดเราพลาดจะได้ไม่ต้องมาเล่นใหม่หลายรอบนะครับผม อันนี้คือผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ใหม่กว่านี้ แล้วก็อาจจะอัพน้ำหอมให้เต็มนะครับ skill ที่ 1 skill ที่ 2 เป็น skill Vortex นะครับ เหมาะในการทำ combo เมื่อก่อนเนี่ยก็ ใช้ตีกิวระดับ hard อยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องเป็นตัวละครใหม่ๆนะครับ ถึงจะไหว โอเค ดู skill 1ใหม่ skill ที่2นะครับ ซ้ำไปครับ skill ที่3โอเค มาบอสแล้ว ไม่ตายปึ๊บ
我が剣筋、
จะไม่ค่อยได้เห็นร่างนี้ใน
兵に見切ることなど
อนิเมะสักเท่าไหร่เนาะ
かなわん。
ไม่ตาย
甘い。
ขอดูไม้ตายบอส ก็คือเป็น ดาบฟันวิญญาณของตัวเองนั่นแหละ ผมไม่หลบนะ ผมใส่กันตายมาด้วยไง คือจะ dash หลบก็ได้นะครับ Vortex ไปเนี่ยข้อดีของ skill Vortex นะครับ
その目に刻め。
จบ สำหรับคุจิกิเบียคุยะ ในชั้นที่ 3 ประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมจะขอยกตัวอย่างให้ดูคือ ผมใช้ซันเงสึร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ออกมาช่วง ต้นปี 2023 มั้งจำผิดขออภัยนะครับหน้าที่ของเขาคือฟาร์มน้ำหอมนะครับสีฟ้า drop น้ำหอมสีแดงนะครับ สาเหตุที่นำมาใช้ก็เขาเป็นสีฟ้านะครับคือการ ลงหอคอยเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราเอาตัวละครที่เราชนะสีนะครับมันจะทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วก็ได้รับ damage น้อยลง ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวละครชนะสีจริงๆก็พยายามอย่าแพ้สีนะครับคืออย่าเอาสีเขียวมานะครับ แน่นอนอุปกรณ์ที่สวมใส่ก็เหมือนกับของเบียคุยะนะครับเป็นตัวละครสาย SP เช่นกันนะครับ ผมมีเข้า 1/5 นะครับอัพน้ำหอมมา 15 นะครับเอาเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% นะครับ โอเค ตัวละครนี้จะแรงนะครับ
始めるぞ。
ลืมบอกไปนะครับเงื่อนไขของหอคอยนี่คือจะเริ่มต้นด้วย สภาพเฉียดตายนะครับสังเกตที่หลอดเลือดสีเขียวนะครับจะมีนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ให้ระวังนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ skill ที่1นะ ซันเงสึก็ โดยรวมจะดูแรงกว่าเบียโคยะนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ใหม่กว่า ด่านแรกผ่านไป ออก skill ดีนะครับ skill เร็ว นะครับ skill 1ก็ไปข้างหน้า ฟาดไป ตามไปอีกนะครับ โอเคถึงบอสแล้ว ดูถ้าไม่ตายจะแรงกว่าเบียคุยะหรือเปล่า
お前の守りたいものがどうなるかなど知ったことか。
ซันเงสึ
月牙天衝。
เหมือนเบียคุยะจะถ้าไม่ตายแรงกว่านะเพราะว่า เบียคุยะเนี่ยจะถึงขีดสีส้มเลย ลืมครับถ้าไม่ตายขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยแรง โอเคนะครับผมสำหรับ ภูเขาน้ำแข็งแห่งความเพียรชั้นที่ 3 ประมาณนี้ครับ